เป็นบรรยากาศขายกาแฟขายน้ำชาพี่น้องครับ ชาเพิ่นขายมีชาไทยครับมีชาเขียวชามะนาวแล้วก็ ชาเขียวมะนาวชาดำเย็นโกโก้ครับส่วนกาแฟก็จะมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้พี่น้องครับนี่ครับ การเฮ็ดเพิ่นก็มีชั่งน้ำหนักพร้อมพี่น้องครับน้ำหนักให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมพี่น้องครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับ มีการตวงทุกอย่างพี่น้องครับกด โอ้ ของแท้เลยครับผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ การผสมกาแฟในปริมาณที่พอดีพี่น้องครับ มีการกดมีการกดทับพี่น้องครับเออเติมน้ำร้อน กาน้ำร้อนพี่น้องครับโอ้ ดีหลายครับก็มีนมผสมนำพี่น้องครับเบิ่งนะครับเพิ่นกด ความร้อนให้ได้ปริมาณกาแฟที่ดีพี่น้องครับ เป็นน้ำกาแฟออกมา สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ น้ำกาแฟจะไหลลงมา ใช้เวลาจักหน่อยครับเพราะว่า อ่า มันจะแซ่บมันจะได้ความนุ่มความกลมกล่อมเนาะพี่เนาะ ก็ต้องใช้ อ่า ปริมาณที่เพิ่นเฮ็ดให้ดีดีพี่น้องครับความกดทับแล้วก็คั้นน้ำกาแฟออกมาได้ปริมาณที่ นัวๆครับ นุ่มนวลครับ นะครับเวลาเรากินไปแล้วก็มันก็จะ ชุ่มคอพี่น้อง สุดยอดครับ ครับผมเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเพิ่งเคยเห็นล่ะพี่น้องครับ เพราะว่าการเฮ็ดกาแฟนี่ผมบ่เคยเห็นจักเที่ยครับ เพิ่นเฮ็ดสดๆเลยพี่น้องครับแบบนี้ครับลักษณะเพิ่นเฮ็ดเป็นคั้นกาแฟสดเลยพี่น้อง ครับเติมเข้าไป เติมนม เข้าไปนำครับ
นี่ชาเขียวใช่ไหมครับ
ชาเขียวครับ
ของน้อง
มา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 ด้วยกัน
อ๋อแป๊บนึงนะ
อืมครับ
เอานี่มากับพี่
ข้ามามานะอ่าลูกสาว <laughs> ลูกสาว
อ๋อโอเค ครับ โอ้ว่าอยู่
<laughs>
ว่าอย่างไร
มาด้วยกัน สุดยอดครับพี่น้องครับร้านกาแฟ สุดยอดเลย กาแฟดังครับบรรยากาศ
ขอบคุณมากครับ
ครับ เป็นร้านกาแฟพี่น้องครับร้านกาแฟน้อยใช้มอไซค์คาวาซากิครับเป็นตัวพาหนะนำเฮ็ดเป็นซาเล้งครับอ่าต่อพ่วงต่อท้าย ขนติ๊กน้ำแข็งได้พี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ หน้าร้านพี่น้องครับ ละลาย ต่อไปก็จะเป็นชาเขียวพี่น้องครับมาเบิ่งการเฮ็ดชาเขียวพี่น้อง ชาเขียว
นะครับสักครู่นะพี่นะ
เติมน้ำอุ่นจักหน่อยพี่น้องครับ
คิว
น้ำอุ่นแล้วก็ใส่ชาเขียวครับ
สองสามสามแก้วนะ
ที่เฮ็ดชาเขียวมั้งครับ
ออกไปเอสเย็น
อืม อืม
คิวสองแก้วนะพี่นะแป๊บนึงนะ
เป็นชีกาแฟครับ
อันนี้โน่ไม่
อืมครับ อืมเมล็ด เมล็ดอะไรครับเนี่ย
อันนี้อาราบิก้าครับ
อืมอาราบิก้า เออครับผม ปั่น เมล็ดอาราบิก้า ปั่นออกมาครับ มีเครื่องปั่นพร้อม โอ้โหหอมมากเลย ครับ ต้มครับ ต้มน้ำให้เดือดจักหน่อยพี่น้องครับ โอ้ชาเขียวพี่น้องครับ เขียวองตรงโอ้ย สุดยอดเลยครับ เขียวองตรงดีหลาย
หวานปกติ
ครับ โอ้ใส่นมพี่น้อง ครับ โอ้คน สบายพี่น้องครับแซ่บจะนัวพี่น้อง ใส่น้ำแข็ง ปึ๊บ ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับวิธีการเฮ็ดชาเขียวครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับผมอืมสุดยอดเลยครับ เยี่ยมยอด ครับ ไปเรียบร้อยครับคลิปนี้บางท่านสวัสดีครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้โน่เย็น
พอถ้าเล่าสามเทียแล้ว นี่เทียเทียที่สองมั้ง
หาละ ก็จำได้
ลงยูทูบลง ก็ไม่ได้ ให้เห็นหน้าเจ้าของมันได้มีโอ้ย